สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rungarun style นะครับ กะเช่นเก่าเหมือนเดิมครับ มาชมกันอีกคลิปครับ กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ก็ มานอนนานะครับ เป็นคืนที่สองแล้วครับมื้อนี้นะครับ อากาศเมื่อคืนก็บ่ ค่อยหนาวปานใดครับ แต่ว่าก็ มีความเย็นแน่นะครับ แต่คืนแรกหนาวนะครับ ตื่นมาเช้านี้นะครับ หมอกก็บ่ค่อยมีนะครับ มีนิดๆหน่อยๆนะครับ คืนแรกน่าจะหลายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะครับ หกโมงสิบนาทีนะครับ ก็แจ้งเร็วๆนะครับลุกขึ้นมาตอนแรกก็ประมาณตีห้าครึ่งก็ ยังเป็นฟ้าสลัวอยู่นะครับเดี๋ยวนี้นี่ แจ่มแจ้งแล้วนะครับ ก็มื้อนี้บ่เห็นหมอกนะครับก็ มีท้องฟ้าก็มีขี้ฝ้าหลายนะครับมื้อนี้ครับ เมื่อวานนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับมื้อนี้ เริ่มมีขี้ฝ้าหลายนะครับเอ่อ ตะเว็นก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับทางนั้นนะครับ ก็ สิมาถ่ายบรรยากาศนะครับยามมื้อเช้าให้เบิ่งนะครับ ก็สิถ่ายไปทุกมื้อเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นี่หมอกบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ เมื่อวานนี่หนาตึ๊บนะครับ เบิ่งจากตอเฟียงนะครับ ตอเฟียงก็ บ่เปียกปานเมื่อคืนนะครับ มื้อเช้านี่ครับ มื้อเช้าวานเนาะครับบัดนี้ เช้านี้ก็ บ่ค่อยเปียก ปานเช้าวานนะครับ ก็บรรยากาศทุ่งนานะครับก็เช่นเดิมครับ ก็กินกาแฟยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานนะครับ ก็กาแฟแหน่นะครับ โจ๊กร้อนร้อนจักหน่อยนะครับ จักแก้วนะครับ เป็นไปก่อน ลุกกลับมาล้างหน้าล้างตากินกาแฟนะครับยามมื้อเช้า กาแฟตอนเช้ากับโจ๊กแล้วก็สิไปลงมาเกี่ยวข้าวแต่เช้าครับ ข้าวก็เริ่มแห้งไวไวครับ มันแดดคักครับ ถ้าเบิ่งหมอกก็บ่ค่อยมีครับมื้อนี้ครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เมื่อคืนมันก็บ่หนาวปานใดพร้อมนั่นล่ะครับ ถ้ามันหนาวมันก็สินั่นอยู่ ข้าวไร่นี่ก็ ข้าวแปลงนี่เก็บกองแล้วนะครับเมื่อวานยามมื้อแลงครับ กลับบ้านค่ำๆนะครับ ก็เก็บกองไว้แล้ว ถ้าแต่เอารถไปใส่แล้วก็ ไปเทใส่ลานไว้นะครับ เตรียมสีนะครับ ใส่เครื่องสีแบบ ยังเป็นโบราณจักหน่อยอยู่นะครับ ถ้าโบราณแท้ๆก็คือสิได้ ตีได้ฟาดเอานะครับ ก็โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาล่วงเลยเป็น ห้านาทีหกนาทีนะครับ ก็ เช้านี้ก็ว่าสิพามาเบิ่งหมอกก็ยังบ่มีนะครับ ถ้าเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นก็คือสิบ่เห็นนะครับ ท้องฟ้า ทางนั้น เมฆสูงหลายนะครับทางนั้นครับ คือสิบ่เห็นนะครับ ก็โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอแล้วกันครับ ก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ